พอเราเปิดฝาหม้อน้ำอย่างนี้นะครับ ช่างโหน่งเลือกที่จะไม่ใช้ผ้าเพราะว่าเวลาใช้ผ้าถ้ามันโดนปุ๊บมันจะร้อนจัดนะครับช่างโหน่งก็เลยเป็นช่างอยู่แล้วเราไม่ได้กลัวมากนะครับวิธีการเปิดคือเราเปิดติดปุ๊บเนี่ยเรามือกดไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยออกมานะครับนะเปิดปุ๊บเราเผยอไว้เผยอให้ลมมันออกไงนะนี่นะอย่างนี้ก่อนปุ๊บนี่เห็นไหมตากล้องหลบร้อนนะ อันนี้ร้อนจัดนะครับร้อนจัดเลยนะครับไม่แนะนำ ไม่แนะนำนะ เดี๋ยวจะว่าสอนวิธีการเปิดที่ผิดพอดีพอเราเป็นช่างอันนี้เราต้องเลือกเลือกใช้ผ้าแล้วเพราะว่า ร้อนจริงๆตากล้องหลบ นะครับ นี่เลยนะเป็นลักษณะนี้ให้กดไว้อย่าปล่อยมาปล่อยมันจะกระเด็นใต้หน้าเลยทันทีนะ นี่ นี่เห็นไหม
อันนี้คืออาการน้ำดัน
นี่คืออาการน้ำดันนะครับไม่แนะนำให้เจ้าของรถเปิดเองแนะนำให้เป็นช่างเพราะว่าช่างมีสเกลการหลบเพราะว่าช่างโหน่งผ่านการเปิดฝาหม้อน้ำที่ร้อนและอู้มาทุกคันทุกวันอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรา
อ๋อ อ่าเดี๋ยวเราขอดับเครื่องก่อน
ดับเครื่องก่อนนะ
อันนี้คือปัญหาน้ำดันของรถคันนี้นะ
นี่นี่ดูนี่ มันจะกระเด็นกระดอนซาดไปหมดเลยนะถ้าสมมติว่าเจ้าของเนี่ยเปิดเองใช่ไหมเจ้าของเปิดปุ๊บแล้วตกใจปล่อยพรวดออกมาเนี่ยมันจะฟูดใส่หน้าหมดเลยนะครับไม่ควรอันนั้น
อ่า อืม ไม่ควรนะ ไม่ควรย้ำอีกครั้งไม่ควร อันนี้เราเทสให้เพื่อนๆได้ดูกันเราเป็นช่างอ่า
เราเป็นช่างเราเป็นช่างเราเป็นช่างนะแล้วก็ไปดูคลิปเต็มของโหน่งดีเซลเสนาอยุธยาอย่าดูแค่คลิปเดียวมันมีแค่เก้าสิบวิ
อ่า
มันเดี๋ยวมันจะมาโดนด่าอีกแต่ก็ดีนะครับคนแชร์เยอะดีด่าก็ดีเหมือนกันไม่ค่อยมีใครกล้าด่าช่างโหน่งได้
อ่ะ โอเค เออ นอกจากในโซเชียลใช่ไหม
นอกจากโซเชียลนะครับเพราะมีฮะมีอีกคนที่ยากนึงเมียเมียด่าคนอื่นก็ด่า